สวัสดีครับ
สวัสดี เอ้ย สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Simple Me นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
เรามาเที่ยวกัน
ได้ plan ไว้ไหม
ไม่ต้องแผนค่ะ ขี่กันไป
ถามคนขับรถบ้างไหม
ว่ามีเงินหรือเปล่า
ใช่
ไม่มีเหมือนกันแต่อยากไปเมือง
โอเคจัดไป เราจะไปพักกันที่อินจันทรีดูภู อันนี้ไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับประมาณแค่100 กว่าโลเองจากกรุงเทพ
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าอยู่เลยกาญจนบุรีมานิดเดียวเอง
อืม จ้ะ
ครับก็ ถึงห้องแล้วนะครับ เนื่องจากมันเหลือห้องเดียวเราเลยเลือกอะไรไม่ยาก วิวอาจจะดูแห้งแล้งไปนิดนึง
เอาไอ้นี่มาแตงโม ไม่ลงเลยมาได้
เอามา
หนูไม่อยู่ข้างหน้ากล้อง
เราจะไปดาดฟ้ากันนะครับ ชอบนี้มากเลย มันดูเหมือนเซน เซนคืออะไรวะ ไม่รู้พูดไปเรื่อย แต่มันดูสวยดี เนื่องจากที่นี่ไม่มีลิฟต์นะฮะ ทำได้แค่ เดินครับ แต่ก็จะมีไม่กี่ชั้นนี้ ก็จะเดินได้แบบสบายๆหน่อย แต่เมื่อเรามาถึงชั้นดาดฟ้า ตอนนี้จะเป็นวิวส่วนหนึ่งนะครับ คนสวย กล้าพูด แล้วก็จะมีโต๊ะพูลให้เล่น ถึงแม้ว่า จะโดนแดดเลีย จนสีเขียวแล้ว
นี่เราอุตส่าห์ลงมานะคะ
ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับบรรยากาศคาเฟ่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันดูเงียบแปลกๆ ทีนี้ นี่คือส่วนของพูลสระน้ำ สระน้ำใสมาก ถือว่าเขาดูแลดีมากเลยนะครับ ตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมว่า ตอนนี้อากาศมันยังร้อนอยู่เพราะยังเที่ยงอยู่เลย ตอนที่พวกผมมาถึงนี่ก็ บ่าย 3:15ก็จะร้อนๆหน่อยๆ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอหนูแล้วนะใช่ปะวะ ใช่ถ่ายวิดีโออยู่
ตอนนี้ เราอยู่ที่ดาดฟ้าของ อินจันทบูรณ์ไม่ใช่ อินจันดูภู ใช่ไหมคะ
ใช่
วิวดีเวอร์ ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วสบายสบาย
ไม่มีคนด้วย
ไม่มีคนด้วย
อันนี้คือนางฟ้า อันนี้คือนางฟ้า อันนี้คือนางฟ้า
Say something, I'm giving up on you.
บรรยากาศสุด private private มากไม่มีใครเลย
คุณก็ขี้เกียจเอาหน้าลงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ผมยาวเหมือนกัน ปกติผู้ชายเขาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
เหมือนเรื่องผมยาว
น้องขึ้นไปกินอะไรก่อน น่าจะขึ้นยังไง
ตัดไปก่อนเดี๋ยวเจอกันภาคค่ำ
โชว์ให้อาหารแมวน้ำจ้า เอ้ย อายมือ เหมือนไปนะ ข้าวหมกไก่ที่ไหน
ข้าวหมกไก่ที่ตลาดโต้รุ่งกาญจนบุรี
ตลาดโต้รุ่งจ้า
ตลาดโต้รุ่งจ้า กินก่อนไม่รอแล้วนะ อันนี้เป็นเช้าวันที่2นะครับของการที่เรามาพักที่อินจันทรีดูภู อันนี้เป็นมื้อเช้าก็จะให้เลือกนะครับเป็น breakfast อเมริกันหรือว่าจะเป็นแบบปิ่นโตสไตล์หรือว่าจะเป็นแบบ Asian style นะครับ เราจะมาดูกันว่าในปิ่นโตมีอะไรกันบ้าง น่ารักเว้ย โอเค
ไข่เจียว
ไข่เจียว
โอ้หอมจุงหมู
หมูกระเทียม
เอ้ยของหนูน่ากินกว่าของคุณเยอะเลย
ทำไมคะทับถมเหรอครับ <laughs> แกงจืด หอมน่ากินเวอร์
อันนี้คือเซตปิ่นโต ของคุณน่าจะเป็นไอ้นี่ปะ
ของผมเป็นเซต Asian style
Asian style เป็นข้าวต้มกับกุนเชียง
ไข่เค็ม ส่วนน้ำจะมีให้เลือกเป็นชากาแฟโอวัลตินแล้วก็จะมีน้ำเปล่ากับน้ำส้ม ให้เติมได้เรื่อยๆ โอเค
เด็กขี่กัน
มีเสียงกรีดร้อง นี่ไงจุดจำหมายอาหารสัตว์ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ
เฮ้ยมาอีกแล้วปิดเลยปิดปิด
น้องมาลายมาแล้ว
ปิดปิด
มาแล้วมาแล้วอย่ามา
ปิด ปิด
อย่ามา
ปิดปิดปิดเอาไหมมาปิด ปิดกันใหญ่เลย
ไม่ว่ากับสีสันอยากให้เขาละ
น้อง ไม่เอาหรอกไม่ดีหนูว่าไม่เหมาะกับเรา มันดีเห็นหน้าอยู่อ่ะ พี่นางมาลาย ว่าแต่น้องยีราฟยังไม่ค่อยได้เล่นกับน้องยีราฟเลย
อยากจะไปเล่นไหมจะได้ถ่ายให้
ไม่รู้จะเล่นยังไงอ่ะ
เราไป
มันต้องให้อาหาร
อยู่ป่ะ
อยู่ น่ารักอ่ะมันก็เดินตาม
เนี่ยกระจกอร่อยเหลือเกิน อร่อยกว่าผักที่ได้เลยโอ้ย เละ
เฮ้ยขนมันน่ารักอ่ะ มันมีโมหอกโมหอก
มันเป็นร้าน
ทำไมอ่ะ
มันคือร้านไม่ใช่ไหมครับ
มาแล้ว
ถ้าผมเปิดกระจกผมจะโดนคนด่าไหม
ไม่ โดน
ชื่อเอมม่ากับลูก้า ขอโทษ
ไม่ค่อยอยู่นิ่ง
อันนี้ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ชิดจะต้องจ่ายค่าอาหารเสือ100 บาท น่ารัก อุ้ย น้องหิว
ไม่สองชิ้นหรอ
ให้2 ชิ้นก่อนก็ได้ น้องอยากกินอีกไป
อยากกินที่นี่แหละ
<laughs> อยากกินคนให้ดูแล้วกินอิ่มกว่า นี่น้องสิงโต เงียบ กดตรงนี้ได้เลยตอนนี้
ให้สอง นี่เขาไปไหนหมดแล้วกลัว กลัว ไม่เอา
คุณออกไปข้างนอกคุณ Run. ที่นี่สำหรับผมว่าโอเคเลยนะ มันก็ไม่ได้ร้อนมากเกินไปด้วย แล้วเราก็สามารถเข้าใกล้สัตว์ได้ค่อนข้างมาก
นั่งอยู่ในรถได้
ใช่
นั่งเปิดแอร์แล้วก็ถ้าเกิดอยากลงไปดูมันก็ลงไปดูได้ถ้าเกิดเขาอนุญาตไม่ใช่เสือ
คุณอยากลงมาอยู่กับเสือไหมเดี๋ยวผมไปขอให้
ไม่อยาก ไม่เอาสิ
โอเค
เสร็จแล้วกลับ
บ๊ายบาย
ไปไหนก็ไม่รู้บ๊ายบาย
เสร็จแล้ว
ยังไม่ไป
เดินมากี่ชั่วโมงเนี่ยเดินมาจนมืด
ไม่รู้แต่ว่าตลาดก็
อาหารโอเคนะผมว่าอร่อยดี
แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่เดินแป๊บเดียว บ๊ายบาย